คนเขมรปลุกม็อบบุกบ้านฮุน แนวร่วมพรึบยึดเนปาลโมเดล จัดการฮุนเซน ผู้นำลวงโลก เสียงโห่ร้องดังกึกก้องไปทั่วกรุงพนมเปญ เมื่อฝูงชนจำนวนมหาศาลเคลื่อนตัวเข้าสู่จุดศูนย์กลางแห่งอำนาจของกัมพูชา บ้านของตระกูลฮุน ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเบ็ดเสร็จและการปกครองแบบเหล็กกล้า งานนี้เวรกรรมวิ่งเร็วกว่ารถไฟความเร็วสูงซะอีก หลังจากหลายปีที่ชนชาติเขมรต้องทนอยู่ในวังวนแห่งความจน ความกลัว และการกดขี่ ตอนนี้พวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พอแล้ว ถึงเวลาทวงคืนศักดิ์ศรีของคนกัมพูชา ความอดทนของประชาชนแตกหัก หลังข่าวแพร่สะพัดไปทั่วโซเชียลว่า มีกระบวนการสแกมเมอร์ข้ามชาติตั้งฐานอยู่ในกัมพูชา หลอกคนจีน คนไทย คนมาเลให้ไปทำงาน แต่สุดท้ายกลับถูกจับขัง บังคับให้โทรหลอกเงินคนทั่วโลก แล้วใครอยู่เบื้องหลัง ชาวเน็ตชี้นิ้วตรงกันว่า มีคนใหญ่ในรัฐบาลเก่าหนุนหลังเต็มสูบ เมื่อฮุนเซนออกมาบอกว่า เราไม่รู้ ไม่เกี่ยว ไม่มีส่วนร่วม ประชาชนถึงกับกรามค้าง เพราะหลักฐานมันโผล่เต็มโซเชียล ทั้งคลิป ทั้งภาพ ทั้งเอกสาร ขนาดหมาในตลาดยังรู้เลยว่ารู้ไม่จริงหรือแกล้งไม่รู้ เมื่อเขมรเริ่มรู้ทันคำหลอกของผู้นำ เสียงลือเริ่มดังว่า กลุ่มนักกิจกรรมรุ่นใหม่ได้แรงบันดาลใจจากโมเดลเนปาล ที่ประชาชนออกมาขับไล่ผู้นำเผด็จการจนสำเร็จ ชาวเขมรเริ่มรวมพลังกันผ่านออนไลน์ นัดหมายผ่านเฟซบุ๊ก ปิดจ็อบตระกูลฮุน ยุติยุคผู้นำลวงโลก หลายปีที่ผ่านมา คนเขมรต้องเผชิญกับค่าครองชีพพุ่งสูง อาหารแพง น้ำมันแพง แต่รายได้เท่าเดิม ในขณะที่บ้านตระกูลฮุนกลับมีรถหรูเรียงเป็นขบวนเหมือนโชว์รูมเบนซ์ พอถึงจุดหนึ่ง ความอดอยากก็กลายเป็นแรงแค้น แล้ววันนี้แรงแค้นนั้นปะทุขึ้นอย่างรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่ง ฮุนเซนเคยพูดว่า ตราบใดที่ข้ายังอยู่ เขมรจะไม่ตกเป็นของใคร แต่ดูเหมือนวันนี้ประชาชนตอบกลับว่า ตราบใดที่ท่านยังอยู่ เขมรจะไม่มีวันดีขึ้น เพราะในโลกยุคนี้ คนเขมรไม่ใช่ชาวบ้านที่นั่งเชื่อข่าวทีวีช่องเดียวอีกต่อไป พวกเขาเปิดมือถือ เห็นโลก เห็นความจริง เห็นว่าทั่วโลกกำลังหัวเราะกับคำโกหกของผู้นำที่ยังคิดว่าคนในประเทศโง่พอจะเชื่อได้ทุกอย่าง ถึงเวลาล้างไพ่ เสียงกลองแห่งการเปลี่ยนแปลงดังขึ้น ชาวเขมรลุกขึ้นยืน พร้อมคำประกาศสั้นๆ แต่สั่นสะเทือนอำนาจ พอกันที เราจะไม่ยอมให้ตระกูลฮุนปกครองชีวิตเราอีกต่อไป ล่าสุดเดือดทั้งเขมร มัคคุเทศก์สายแฉถูกจับหลังโพสต์ท้ารัฐบาลฮุนเซน ยึดโมเดลเนปาลปลุกม็อบล้มผู้นำ เรื่องนี้กำลังกลายเป็นระเบิดเวลาทางการเมืองในกัมพูชาที่ใกล้ระเบิดเต็มที เมื่อสื่อใหญ่ในกัมพูชาออกมารายงานข่าวสุดร้อนแรงว่า นายพินโพสต์ มัคคุเทศก์วัย 51 ปี ขวัญใจชาวเน็ต และขาเมาส์ประจำเฟซบุ๊กของเขมร ถูกเจ้าหน้าที่รวบตัวถึงบ้านพักในจังหวัดเสียมเรียบเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมข้อหาหนักระดับโค่นล้มรัฐบาล นายพินโพสต์ หรือที่คนในวงการท่องเที่ยวเรียกกันติดปากว่าลุงโพสต์ปากกล้า เป็นมัคคุเทศก์ชื่อดังในวงการไกด์ทัวร์เมืองเสียมเรียบ พูดเก่งจนคนไทยที่เคยไปเที่ยวนครวัดยังจำเสียงแกได้ หลังจากนั้นลุงโพสต์เริ่มหันมาใช้โซเชียลเต็มตัว กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายปากจัดที่ไม่กลัวใครหน้าไหนในรัฐบาลฮุนเซน โพสต์แต่ละทีคนกดไลค์หลักหมื่น แชร์กันกระจาย ต้นเหตุของหายนะ เรื่องมันเดือดเมื่อพินโพสต์ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กสุดจัดจ้าน แซะการรับมือของทหารเขมรที่แพ้ราบคาบในเหตุปะทะชายแดนกับทหารไทย พร้อมโพสต์ข้อความที่เรียกได้ว่าแรงจนเพดานสะเทือนว่า เราต้องทวงคืนบ้านหนองจานจากไทย ถ้าทหารทำไม่ได้ ก็ให้ประชาชนทำแทน โพสต์นี้ระเบิดกระแสในโซเชียลทันที มีทั้งคนกดหัวใจ คนแชร์ต่อ และคนแอบแซบคอมเมนต์ว่า นายพินโพสต์ผู้แทนใจทั้งชาติ แต่แน่นอนว่ารัฐบาลไม่พลื้มแน่นอน เพียงไม่กี่วันหลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ หน่วยปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ของกัมพูชาก็เคลื่อนไหวเร็วกว่า Wi-Fi ในคาเฟ่กรุงพนมเปญ เข้าจับกุมตัวนายพินโพสต์ถึงบ้านพัก โดยมีหมายจับลงวันที่ 18 ตุลาคม ระบุชัดเจนว่า สมคบคิดวางแผนโค่นล้มรัฐบาล หลังการจับกุม เขาถูกส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำกรุงพนมเปญ ระหว่างรอพิจารณาคดี ซึ่งตามกฎหมายกัมพูชา หากศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง เขาอาจถูกลงโทษจำคุก 5-10 ปีเต็มๆ การจับกุมนายพินโพสต์ไม่เพียงแต่ทำให้รัฐบาลต้องเหนื่อยกับคดีเดียว แต่กลับกลายเป็นการจุดไฟให้ประชาชนลุกฮือมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นเขมรรุ่นใหม่ ที่เริ่มตั้งเพจลับ แชร์แนวคิดเนปาลโมเดลอย่างเงียบๆ เรื่องราวของพินโพสต์กำลังกลายเป็นสัญลักษณ์ของเสียงประชาชนเขมรที่อัดอั้นมาหลายสิบปี เพราะในประเทศที่พูดความจริงแล้วถูกจับ บางครั้งความเงียบก็คือเสียงแห่งการต่อต้านที่ดังที่สุด เมื่อรัฐบาลกัมพูชาถูกกล่าวหาว่าจับคนพูดความจริง ในขณะที่พยายามพูดเสียงแข็งว่าเรายังมีประชาธิปไตย แต่เมื่อดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุด มันชวนให้ตั้งคำถามว่า นี่คือประชาธิปไตยหรือประชาถูกปิดปาก องค์กรสิทธิมนุษยชนสวนกลับ รัฐบาลเล่นแรงเกินเหตุ หลังการจับกุมนายพินโพสต์ มัคคุเทศก์ขวัญใจชาวเน็ต ที่กล้าพูดในสิ่งที่คนทั้งประเทศคิดแต่ไม่กล้าเอ่ย เจ้าหน้าที่อาวุโสจากสมาคมพัฒนาและสิทธิมนุษยชนกัมพูชา ออกมาเปิดปากแบบไม่กลัวตายว่า ข้อกล่าวหานี้แรงไปมาก เขาแค่พูดไม่ได้ถือปืน
ไม่ใช่แค่ประชาชนธรรมดาเท่านั้นที่ถูกเพ่งเล็ง แม้แต่สื่อก็ไม่รอด นายอันสำอัด ผู้อำนวยการบริหารด้านปฏิบัติการของสันลีกส่งเสริมระบบป้องกันสิทธิมนุษยชนกัมพูชา ออกมาแฉตรงๆว่า ตอนนี้พื้นที่แสดงความคิดเห็นเสรีแทบไม่เหลือแล้ว นักข่าวหลายคนกลัวพูด กลัวรายงาน กลัวจะถูกลากไปขึ้นศาล มีตัวอย่างสดๆ ร้อนๆ นักข่าวออนไลน์สองคนเพิ่งถูกตั้งข้อหากบฏ หลังรายงานข่าวความขัดแย้งชายแดนไทย เรียกได้ว่ารายงานผิดเรื่องมีสิทธิ์โดนยัดข้อหาเหมือนสายลับต่างชาติ รายงานจากสื่ออิสระคอมโบ JA ระบุว่า เฉพาะไตรมาสที่ 2 ของปี 2565 มีนักข่าวและสื่อถูกดำเนินคดีราว 10 ราย แม้จำนวนจะลดลงจากปีก่อน 29% แต่เหตุผลไม่ได้มาจากรัฐบาลใจดีขึ้น แต่อย่างที่คนในวงการเรียกว่าปรากฏการณ์เซ็นเซอร์ตัวเอง เพราะสื่อหลายแห่งเลือกที่จะเงียบไว้ก่อนปลอดภัยกว่า ตอนนี้มีเพียงไม่กี่สำนักเท่านั้นที่ยังกล้าทำหน้าที่สื่ออย่างแท้จริง ส่วนที่เหลือก็กลายเป็นโฆษกภาคสมัครเล่นของรัฐบาลไปแล้ว องค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนจัดอันดับเสรีภาพสื่อโลกปีล่าสุด กัมพูชาอยู่ในอันดับ 161 จาก 180 ประเทศ ต่ำกว่าประเทศที่เพิ่งผ่านสงครามกลางเมืองบางประเทศเสียอีก ล่าสุดมีรายงานว่าประชาชนจำนวนมากเริ่มลุกเป็นไฟ หลังหมดศรัทธาในคำพูดของผู้นำตระกูลฮุน ที่พูดจนลิ้นพันกันแต่ยังไม่เห็นข้าวสารเข้าบ้าน เสียงโวยวายจากแรงงานและชาวบ้านตะโกนก้องว่า ขึ้นค่าแรงให้พวกเราหน่อยเถอะ ก่อนที่เราจะขึ้นสวรรค์ไปก่อน แรงงานในนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งประกาศพร้อมกันว่า ไม่ขึ้นค่าแรงไม่กลับไปทำงาน พวกเขาเรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำจากวันละ 20,000 เรียว ประมาณ 180 บาท เป็นอย่างน้อย 30,000 เรียว ประมาณ 270 บาท เพราะข้าวของแพงขึ้นทุกวัน แต่เงินเดือนยังอยู่ยุคสงครามเย็น ในขณะที่บางคนเลือกที่จะสู้ในประเทศ อีกจำนวนมากเลือกที่จะหนี โดยเฉพาะชาวบ้านจากจังหวัดพระตะบอง เสียมเรียบ และวันเตียเมียนใจ ต่างพากันหอบเสื้อผ้าและความหวังใส่กระเป๋า เดินเท้าลัดป่าข้ามแดนเข้ามาประเทศไทย ภาพจากชายแดนสระแก้วและอรัญประเทศ เผยให้เห็นขบวนคนเขมรที่แอบข้ามเข้ามากลางดังคืน บางคนอุ้มลูก บางคนแบกของ บางคนแค่พกวอเตอร์บอลกับเสื้อหนึ่งตัว พวกเขาบอกตรงๆว่าอยู่เขมรมีแต่รอวันอดตาย มาทำงานไทยดีกว่าได้กินข้าวทุกวัน บางคนหัวเราะขมๆบอกว่า รัฐบาลเราบอกให้รอพัฒนา แต่เรารอจนข้าวในหม้อขึ้นราแล้ว